สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับ <coughs> ทับทิมชวนชิมนะคะ แต่ว่าก็อยู่ในช่องครอบครัวหรรษามหาสนุกคือเก่าแต่ว่าอยู่ในช่วงพากินเนาะมื้อนี้เฮาสิมาพามากินข้าวกะเพราหมูกรอบกับกะเพรา หมูสับกันนะคะ
มาแล้วค่ะกะเพราของทับทิมนะคะ ทับทิมก็จะใส่พริกน้ำปลานำ เราสั่งแบบบ่เผ็ดเนาะก็เลยสีบ่ค่อยจัดจ้านแหน่เพราะว่ากินเผ็ดบ่ค่อยได้นะคะ ก็กินได้อยู่ค่ะ แต่ว่าถ้ากินเผ็ดหลายมันก็สิ แสบลิ้นไปเบิดเลย ร้านนี้สุดยอดความอร่อยค่ะ
โตโตเลยจ้า คำโตโตหมูโตโตไป
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ มาพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ นี่กินเบิร์ดเรียบร้อยแล้วจ้า
บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้น้องทับทิมนำด้วยจ้า บ๊ายบาย